นี่พี่ตั้ม
อืม
แก่จะตายอยู่แล้วยังจะมานั่งกินช็อกโกแลตอยู่อีกเดี๋ยวก็กลายเป็นตาแก่หน้าแหลมฟันดำหรอก
อืม อืมโอ้ยน้องเขาซื้อมาฝากจากสวิตของดีอย่างเงี้ยนานๆพี่เจอทีขอพี่หน่อยเหอะมันหวานนุ่มลิ้นดีมากเลยนะมดเอาป่ะ
โอ้โหพอพี่เรื่องแบบนี้นี่ไม่ต้องมามีน้ำใจเลยนะ
เอาไหม อืม
น้องไม่อยากกลายเป็นยายแก่ฟันหลอพี่
อืม
น้องอยากเก็บฟันเอาไว้เคี้ยวข้าวพี่อย่าตอนแก่เลยนะพี่ตั้มอยากจะกินอาหารเม็ดอาหารเหลวเลยนะก็เชิญคนเดียวเลยจ้า
อืม อืม เรื่องแช่งคนนี่นะเก่งจริงเลยน้องเราว่าแต่ว่ามดจะกลัวไปทำไมฟันดำฟันหลุดอ่ะเดี๋ยวนี้ฟันปลอมมีให้เลือกตั้งเยอะแยะอะไรที่มันอร่อยก็กินเข้าไปเถอะเอาเข้าจริงมดเคยได้ยินสุภาษิตไหมที่เขาบอกว่าถ้าเรากลัวฟันผุเกินไปเราจะอดกินช็อกโกแลต
เฮ้ยสุภาษิตอะไรอะ
<laughs> เทียบกับความอร่อยนะพี่ขอกินดีกว่า
อะไรของพี่อะนี่เย็นนี้กลับบ้านนะอย่าลืมนะพี่เลาะทั้งฟันเลาะทั้งเหงือกเนี่ยนะ
อืม อืม
ออกมาทำความสะอาดเลยนะวันนี้นะพี่เราจะคุยกันเรื่องการดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุพี่ตั้มรู้ไหม
อืม อืม อืมเหรอ
พี่ตั้มต้องแก่ก่อนมดแน่นอนมดก็เลยอยากจะให้พี่ตั้มเนี่ยนะเอาความรู้เนี้ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิต
อืม อืมแก่ก่อนก็ไม่นานหรอกนะแต่สนใจเชิญใครมามด
คุณหมอพิมพ์พี่ตั้มเอ้ยวันนี้นะคะคุณหมอเนี่ยนะคะจะนำเอาสูตรดูแลฟันค่ะที่จะอยู่คู่ชีวิตกับเราตลอดไปเลยมาเล่าให้พวกเราฟังพี่ตั้ม
อืม เจ๋งไปเลยจ้ะอืม
ค่ะแต่ก่อนหน้าที่จะไปพูดคุยกับคุณหมอนะคะตอนนี้เราไปชมสกู๊ปจากทางทีมงานค่ะว่าด้วยเรื่องการดูแลสุขภาพปากและฟันของผู้สูงอายุค่ะไปชมกันเลยค่ะ
ไปชมกันเลยครับ
การเปลี่ยนแปลงตามอายุขัย เป็นการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติที่มนุษย์ทุกคนต้องเผชิญ การเสื่อมถอยลงตามวัยของร่างกายไม่ใช่โรค หากแต่เป็นสัญญาณเตือนให้ผู้สูงอายุมีเวลาพักผ่อน ดูแลสุขภาพร่างกายของตนให้ดีขึ้น ซึ่งสุขภาพปากและฟันก็เช่นกัน เมื่อผ่านการทำหน้าที่มาตลอดระยะเวลากว่าค่อนศตวรรษแล้ว ย่อมเสื่อมโทรมลง ปัญหาสุขภาพในช่องปากของผู้สูงอายุ คือการสูญเสียฟัน ทำให้บดเคี้ยวอาหารได้ลำบาก ปัญหาโรคเหงือก อาการเสียวฟัน ฟันโยก ก็สร้างความรำคาญใจ และบั่นทอนสุขภาพได้ ดังนั้นเราควรใส่ใจสุขภาพช่องปากและฟันตั้งแต่อายุยังน้อย เพื่อป้องกันความเสื่อมถอยในวัยชราค่ะ